ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุง สีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ก็ขอให้คนและ คนกับควายนะครับนอนกอดนอนอิ่มนอนอุ่นครอบครัวร่ำรวยร่ำรวยควายความยกมานะครับผมสำหรับผมก็ดีใจนะฮะผมมาปีที่แล้วพี่มาก็ พี่น้ำก็เอาไปช่วยงานมะยงชิดนะครับผมตกใจเลยอ่ะ นะไม่รู้ว่างานกาชาดปีนี้พี่น้ำจะกรุณาเอา ควายไทยไปช่วยกันโชว์หรือเปล่าเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับนะครับแล้วก็ ก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะฮะแล้วก็ครั้งนี้ครั้งที่หนึ่งก็ หวังไว้แล้วพวกเราส่วนราชการทั้งหมดก็จะสนับสนุนชมรมให้ประกวดทุกปีทุกปีทุกปีแล้วเดี๋ยวจะพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมผมก็เลย ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุง สีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ก็ขอให้คนและคนกับควายนะครับนอนกอดนอนอิ่มนอนอุ่นครอบครัวร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเรื่อยๆนะครับน้องควายเราเป็นทั้งนักรบ เป็นพาหะ นะและยังเป็นเครื่องสังเวยตั้งแต่อดีตกาลมานะครับวันนี้พวกท่านสานต่อความงดงามดีงามของบรรพบุรุษ ควายไทยก็ขอให้รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้คนกับควายรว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 ยและรวยเรื่อยๆครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่านศราวุธ สุวรรณจูฑะนะคะ